มิลินทปัญหา ฉบับวัดท่าซุง ตอนที่ 19 ในตอนที่แล้วได้อ่านมาถึงเรื่องราวของท่านผู้ที่ได้รับผลบุญเห็นทันตา7คน ซึ่งมีเรื่องราวอยู่ในพระสูตร ในหนังสือก็ได้นำมาให้ทราบประวัติแต่เพียงโดยย่อ ก็อ่านมาถึงพระนางโคปาละมาตาเทวี ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นผู้ที่มีร่างกายสวย มีผมยาวกว่าสตรีอื่น เมื่อบิดามารดาล่วงลับไปแล้ว ก็ยากจน มีอีกผู้หนึ่งที่มั่งมี แล้วก็อยากได้ผมของนาง ให้สาวใช้ไปขอซื้อผมเป็นราคาตั้งร้อยตั้งพัน ก็ไม่อาจซื้อได้ มาฟังต่อกันค่ะในวันนั้น ธิดาผู้มีผมยาว ได้เห็นพระมหากัจจายนะ เดินมาเที่ยวบิณฑบาตกับพระภิกษุ7องค์ แต่ก็ไม่ได้อะไรในนิคมนั้น จึงให้พี่เลี้ยงไปนิมนต์พระเถระเหล่านั้น ให้ขึ้นมานั่งบนเรือน แล้วธิดาเศรษฐีก็เข้าห้อง ให้พี่เลี้ยงตัดผมของตน แล้วบอกว่า พี่จงเอาผมเหล่านี้ไปให้แก่ธิดาเศรษฐี ซึ่งไม่มีผมชื่อโน้น เขาให้สิ่งใดก็จงนำสิ่งนั้นมา เราจะได้ถวายบิณฑบาตแก่พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายด้วยสิ่งนั้น แล้วก็ใช้ให้พี่เลี้ยงไป พี่เลี้ยงได้ไปทำอย่างนั้น แล้วได้เงิน8กหาปณะ คือ8ตำลึง มาให้แก่ธิดาเศรษฐีผู้มีผมยาว ธิดาเศรษฐีนั้นก็ให้ไปซื้ออาหารมา8สำรับ สำรับละ1ตำลึงแล้วให้ถวายแก่พระเถระทั้งหลาย ส่วนตนเองหลบลี้อยู่ในห้อง พระมหากัจจายนะรู้เหตุการณ์นั้นแล้วจึงให้เรียกออกมา ธิดาเศรษฐีนั้นก็ได้ออกมาด้วยความเคารพพระเถระเจ้า ไหว้พระเถระทั้งหลายแล้ว ก็เกิดศรัทธาแรงกล้า ธรรมดาทานที่บุคคลถวายในเนื้อนาที่ดี ย่อมให้ผลในปัจจุบันเพราะฉะนั้นผมของธิดาเศรษฐีนั้นจึงกลับเป็นปกติขึ้น พร้อมกับเวลาไหว้พระเถระเจ้า พระเถระรับบิณฑบาตแล้วก็พากันเลื่อนลอยขึ้นสู่เวหา ต่อหน้าธิดาเศรษฐีนั้น แล้วไปลงที่กาญจนอุทยาน จึงได้ฉันในที่นั้น ในอุทยานได้เห็นพระเถระนั้น จึงไปกราบทูลพระราชา พระราชาจันทปัชโชตได้เสด็จไปที่พระราชอุทยานพอดี พระเถระฉันเสร็จแล้ว พระบาทเท้าเธอก็กราบไหว้ แล้วตรัสถามว่า วันนี้ท่านทั้งหลายได้อาหารที่ไหน พอได้ทรงสดับเรื่องดังกล่าวนี้แล้ว จึงเสด็จกลับพระราชนิเวศ และโปรดให้ไปรับธิดานั้นมา ตั้งให้เป็นอัครมเหสีในวันนั้น ต่อมาเวลาภายหลัง เมื่อพระอัครมเหสีนั้นได้พระราชโอรสแล้ว จึงทรงตั้งชื่อว่า โคปาลกุมาร เหมือนกับชื่อมหาเศรษฐีผู้เป็นตา จึงปรากฏพระนามว่า พระนางโคปาลมาตาเทวี ตามชื่อแห่งพระราชโอรส พระนางมีความเลื่อมใสต่อพระเถระยิ่งนัก จึงได้โปรดสร้างวัดถวายพระเถระไว้ในกาญจนอุทยานนั้น ดังนี้ เรื่องของนางสุปิยะอุบาสิกา ในการที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จอยู่ในป่าอิสิปตนมิคทายวัน ครั้งนั้นมีสุปิยะอุบาสกและสุปิยะอุบาสิกาได้เป็นอุปถากพระภิกษุทั้งหลาย ด้วยความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา วันหนึ่งได้ทราบว่ามีภิกษุองค์หนึ่งฉันยาประจุรุถ่าย ปรารถนาจะฉันแกงเนื้อสักหน่อย สุปิยะอุบาสิกาก็รับว่าจะหามาถวาย จึงกลับไปยังเรือน ใช้ให้คนไปซื้อเนื้ออันเขาขายอยู่ในตลาดนั้น ปรากฏว่าหาซื้อเนื้อที่ตายแล้วมิได้เลย สุปิยะอุบาสิกาจึงคิดว่า พระภิกษุที่อาพาธนั้นมิได้ฉันแกงเนื้อแล้ว อาจจะอาพาธหนัก หรืออาจจะถึงตายได้เป็นมั่นคง และตัวเราได้รับปากไว้แล้ว จึงได้ตัดสินใจเอามีดเชือดเนื้อที่ขาของตน แล้วส่งให้ทาสีว่า เจ้าจงต้มแกงเนื้อนี้ แล้วจงนำไปถวายแก่ภิกษุไข้ ชื่อนั้นชื่อนั้น ถ้าผู้ใดถามว่า ฉันไปไหน จงบอกว่าฉันเป็นไข้อยู่ สุปิยะอุบาสิกาสั่งดังนั้นแล้ว จึงเอาผ้าห่มพันขาเข้าไว้ แล้วเข้าไปในห้อง ขึ้นนอนอยู่บนเตียงนั้น ลำดับนั้น สุปิยะอุบาสกไปยังเรือนสุปิยะอุบาสิกา แล้วถามว่า นางสุปิยาไปไหน ทาสีจึงบอกว่านางนอนอยู่ในห้อง สุปิยะอุบาสกจึงเข้าไปถาม เมื่อได้ทราบความดังนั้นแล้วจึงสรรเสริญว่า อัศจรรย์จริงๆแล้วหนอ สุปิยานี้มีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาจริงๆ แม้กระทั่งเนื้อหนังในกายตัวยังบริจาคได้ จะว่าไปใหญ่ถึงสิ่งของภายนอกกายนั้นเล่า ซึ่งว่าจะมิได้ให้นั้น จะมิได้มีเลย แล้วจึงไปอาราธนาพระพุทธองค์ พร้อมกับพระภิกษุสงฆ์ทั้งปวง เพื่อจะให้เป็นบุญปีติปราโมทย์ในวันรุ่งเช้า ครั้นพระพุทธเจ้าเสด็จไปยังเรือนนั้นแล้ว จึงตรัสถามสุปิยะอุบาสกว่า สุปิยะอุบาสิกาไปไหนจึงไม่เห็น สุปิยะอุบาสกกราบทูลว่า นางป่วยไข้อยู่พระพุทธเจ้าข้า จึงมีพระพุทธฎีกาตรัสว่า ท่านจงช่วยพยุงมาที่นี่เถิด อุบาสกรับพระพุทธฎีกาแล้วจึงไปพยุงนาง ออกมาสู่สำนักพระพุทธเจ้า แต่พอนางสุปิยะอุบาสิกา ได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าเท่านั้น แผลอันใหญ่นั้นก็งอกเนื้อหนังเป็นปกติขึ้นดังเก่า คนทั้งสองจึงถวายภัตตาหารอันประณีตแก่พระภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธองค์ทรงเป็นประธาน ดังนี้ ผลบุญที่บุคคลเหล่านี้กระทำแล้ว ด้วยการบูชายิ่งกว่าชีวิตของตน ได้ให้ผลทันทีในปัจจุบัน เรื่องเหล่านี้ได้เกิดขึ้นแล้วในสมัยพระพุทธองค์ยังทรงพระชนอยู่ จากนั้นเมื่อเสด็จกลับจึงรับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุรูปไหนขอเนื้อต่ออุบาสิกา ภิกษุรูปนั้นได้ทูลรับต่อพระผู้มีพระภาคว่าตนเป็นผู้ขอและเขาได้นำมาถวายและฉันแล้วโดยไม่ได้พิจารณา พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงติเตียนว่าการกระทำนี้ไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส ครั้นแล้วทรงรับสั่งกับภิกษุทั้งหลาย เรื่องการฉันเนื้อสัตว์ดังนี้ 1. ห้ามฉันเนื้อมนุษย์ ด้วยเหตุแห่งอุบาสิกาสุปิยา มีศรัทธาเลื่อมใสภิกษุถึงแก่สละเนื้อของตนเองนำไปต้มถวายแก่ภิกษุผู้อาพาธจนตัวเองต้องเจ็บป่วย พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติห้ามภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาคนที่มีศรัทธาเลื่อมใสมีอยู่ เขาสละเนื้อของเขาถวายก็ได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่พึงฉันเนื้อมนุษย์ รูปใดฉันต้องอาบัติทุลใจ อนึ่งภิกษุยังไม่ได้พิจารณา ไม่พึงฉันเนื้อ รูปใดฉันต้องอาบัติทุกกฎ 2. ห้ามฉันเนื้อช้าง 3. ห้ามฉันเนื้อม้า 4. ห้ามฉันเนื้อสุนัข 5. ห้ามฉันเนื้องู 6. ห้ามฉันเนื้อราชสีห์ 7. ห้ามฉันเนื้อเสือโคร่ง 8. ห้ามฉันเนื้อเสือเหลือง 9. ห้ามฉันเนื้อหมี 10. ห้ามฉันเนื้อเสือดาว ต่อไปจะเป็นเรื่องที่อัศจรรย์ยิ่งขึ้นไปอีก เพราะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในสมัยที่ยังว่างจากพระศาสนา เป็นการที่พระพุทธเจ้ายังไม่ได้ทรงอุบัติ แต่ว่าบุคคลเหล่านั้นได้ขึ้นไปบนสวรรค์ทั้งเป็น มีสี่ท่านดังนี้ โคตติละคันทัพพราชาหนึ่ง สาธินะราชาหนึ่ง เนมิราชาหนึ่ง มันทาตุราชาหนึ่ง บุคคลทั้งสี่ท่านนี้ได้ขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ด้วยกายที่เป็นมนุษย์ ความจริงผู้มีชื่อทั้งสี่นี้มิใช่อื่นไกล เป็นสมเด็จพระจอมไตรองค์ปัจจุบันนี้เอง ได้เกิดขึ้นในสมัยที่เสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์นั่นเอง เรื่องของโคตติละคันทัพพระราชา ในคราวที่พระมหาโมคคัลลาได้ขึ้นไปที่ดาวดึงส์สวรรค์ ได้พบนางเทพธิดา36องค์ ในวิมาน36หลัง ซึ่งตั้งอยู่เป็นลำดับไป เมื่อกลับมาแล้ว ได้กราบทูลเรื่องนั้นแด่พระพุทธองค์ให้ทรงทราบ พระพุทธเจ้าจึงตรัสเล่าเรื่องอดีตของพระองค์ให้ฟังว่า ในอดีตกาลเมื่อครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์ได้เกิดในตระกูลคันทัพพะ คือตระกูลดีดสีตีเป่า เป็นผู้มีศิลปะปรากฏทั่วไป เป็นอาจารย์ ชื่อว่าโคตติลบัณฑิต มีนักดีดสีตีเป่าชื่อว่ามุสิละ อยู่เมืองอุเชนีได้มาขอเรียนด้วย เมื่อเรียนจบแล้วจึงขออาจารย์ไปแสดงศิลปะถวายพระราชา พระราชาทรงโปรดให้อยู่ด้วยแล้วจะให้รางวัลครึ่งหนึ่งของเบี้ยเลี้ยงที่ให้แก่อาจารย์ นายมุสิละทูลขอให้เท่ากับอาจารย์ แต่พระราชาตรัสว่า ธรรมดาอาจารย์ย่อมใหญ่กว่าศิษย์ เราจักให้เจ้ากึ่งหนึ่ง นายมุสิละจึงกราบทูลขอให้ทอดพระเนตรศิลปะของตนกับอาจารย์ ฝ่ายพระโพธิสัตว์ได้รู้ข่าวเช่นนั้น คิดว่าอาจจะพ่ายแพ้ เพราะความแก่เฒ่าชราของตน จึงคิดจะฆ่าตัวตาย พอเดินเข้าไปในป่าจะผูกคอตาย แต่พอนึกกลัวตายก็กลับมาอีก เดินกลับไปกลับมาอย่างนี้จนหญ้าเตียนไป พระอินทร์จึงลงมาปรากฏในอากาศ ทรงทราบเหตุดังนั้นแล้ว จึงแนะนำวิธีดีดพิณแก่พระโพธิสัตว์ พร้อมกับให้บ่วง3บ่วง ตรัสว่าเมื่อเสียงพิณดังแล้ว ท่านจงโยนบ่วงบ่วงหนึ่งขึ้นในอากาศ จักมีนางฟ้าลงมาฟ้อนอยู่ข้างหน้าของท่าน เมื่อถึงวันประลองปรากฏว่า นายมุสิละก็ต้องพ่ายแพ้แก่อาจารย์ มหาชนได้พากันลุกฮือเข้าทำร้าย จนถึงแก่ความตาย พระราชาทรงโปรดให้พระราชทานทรัพย์เป็นอันมากแก่พระโพธิสัตว์ ฝ่ายชาวเมืองก็กระทำตามอย่างพระราชา สมเด็จอมรินทราได้ตรัสเล่าเรื่องนี้แก่เหล่าเทพธิดา พวกเทพธิดาจึงกราบทูลว่า หม่อมฉันอยากจะเห็นอาจารย์ ขอได้โปรดให้ไปนำมาในที่นี้ ท้าวโกสีจึงตรัสสั่ง ให้มาตลีเทพสารถีนำเวชยันตรถไปเชิญมา เมื่อพระโพธิสัตว์ขึ้นมาถึงแล้ว จึงได้แสดงศิลปะในการดีดพิณให้ฟัง เมื่อจบแล้วจึงได้ขอให้เทพธิดาทั้งหลาย เล่าถึงบุญกุศลที่เป็นความดีให้ฟัง นางเทพกัญญาเหล่านั้นได้เล่าให้ฟังว่า ตนเองเคยเกิดในสมัยพระพุทธกัสสปะ ล้วนแต่ได้ถวายทานต่างๆกันทั้งนั้น ครั้นล่วงไป7 วัน ท้าวสักกะเทวราชจึงรับสั่งให้ท่านมาตลี อัญเชิญพระโพธิสัตว์กลับลงไปสู่กรุงพาราณสี เวลากลับมาแล้วก็ได้เล่าเหตุการณ์ตามที่ตนได้ไปเห็นในสวรรค์ให้คนทั้งหลายฟัง จำเดิมแต่นั้นมาคนทั้งหลายก็มีความอุตสาหะในการทำบุญกุศล ส่วนพระโพธิสัตว์ก็มั่นอยู่ในการให้ทาน รักษาศีล แล้วได้ขึ้นไปเกิดในสวรรค์ เมื่อพระพุทธองค์ทรงแสดงเรื่องนี้ให้พระมหาโมคคลาฟัง จึงทรงประชุมชาดกว่า นายมุสิละในคราวนั้นได้มาเกิดเป็นพระเทวทัตในคราวนี้ ท้าวโกสีได้มาเกิดเป็นพระอนุรุทธ พระราชาได้มาเกิดเป็นอานนท์ ส่วนโคตติลบัณฑิตได้มาเกิดเป็นเราตถาคตในบัดนี้ เรื่องของสาธินะราชา ในอดีตกาลพระโพธิสัตว์เป็นพระราชาทรงพระนามว่าสาธินะ ในเมืองมิถิลา รับสั่งให้สร้างโรงทานไว้6แห่ง แล้วทรงบริจาคทรัพย์600,000ทุกวัน ทรงรักษาศีล5บ้าง ทรงรักษาอุโบสถศีลบ้าง แม้พวกชาวเมืองก็ตั้งอยู่ในโอวาทของพระองค์ ทำบุญให้ทานเป็นต้น ตายไปก็ไปเกิดในสวรรค์ทั้งนั้น ได้ไปนั่งที่เทวสภานั้นแล้ว ต่างพรรณนาคุณแห่งศีลและอาจาระ คือความประพฤติของพระราชาอยู่ทีเดียว ฝ่ายเทพยดาที่เหลือ ฟังคุณกถานั้นแล้ว มีความประสงค์จะเห็นพระราชา ท้าวสักกะทรงทราบใจของทวยเทพเหล่านั้น จึงทรงบัญชามาตลีเทพบุตรว่า ท่านจงไปนำพระเจ้าสาธินะมาด้วยเวชยันตรถ มาตลีเทพบุตรจึงไปสู่เมืองมิถิลา นำพระองค์มา ทวยเทพพร้อมด้วยพระอินทร์เห็นพระองค์แล้ว ต่างร่าเริงยินดี ทำการต้อนรับแล้ว ที่นั้นท้าวสักกะได้แบ่งเทพนคร นางอัปสรโกฏครึ่ง และเวชยันตปราสาทครึ่งหนึ่ง ให้แก่พระเจ้าสาธินะ พระบาทเท้าเธอเสวยทิพยสมบัติอยู่700ปีล่วงไปแล้ว โดยการนับอย่างมนุษย์ ต่อมาบุญอันเป็นเหตุอยู่ในเทวโลกโดยอัตภาพนั้นสิ้นแล้ว ความไม่ยินดีก็เกิดขึ้น องค์อมรินทร์ทรงทราบเหตุนั้น จึงทรงบัญชาให้มาตลีเทพบุตร นำไปลงที่อุทยาน ในอุทยานเห็นดังนั้นแล้วได้กราบทูลแก่พระเจ้านารทะ ผู้เป็นปนัดดาองค์ที่7ของพระองค์ ทราบว่าเวลานั้นคนมีอายุขัย700ปี ฝ่ายพระเจ้านารทะเสด็จมาถวายบังคมพระโพธิสัตว์ ทูลอัญเชิญให้เสวยราชสมบัติแล้ว พระเจ้าสาธินะตรัสว่า เราไม่มีความต้องการด้วยราชสมบัติ เพราะว่าเรามาในที่นี้เพื่อต้องการทำบุญ เรามีความประสงค์ที่จะให้ทาน ซึ่งหยุดเสียตั้งแต่700ปี เพียง7วันเท่านั้น พระเจ้านารทะจึงทรงจัดแจงมหาทาน พระโพธิสัตว์ทรงให้ทานตลอด7วัน ในวันที่7สวรรคตแล้วบังเกิดในภพดาวดึงส์นั่นเอง ดังนี้ ต่อไปเป็นเรื่องของมันทาตุราชา เมื่อสมเด็จพระบรมศาสดาประทับอยู่ที่พระเชตวนาราม ทรงปรารภภิกษุผู้มีความฝักใฝ่ใคร่จะสึกรูปหนึ่งให้เป็นต้นเหตุ แล้วจึงทรงแสดงชาดกนี้แก่ภิกษุทั้งหลาย ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันความปรารถนาในกามารมณ์ ยากที่จะให้เพียงพอได้ เรื่องนี้นักปราชญ์ในปางก่อน ผู้มีอำนาจแผ่ไปในมนุษย์และสวรรค์ ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่อาจให้เพียงพอกับความปรารถนาในกามารมณ์ได้ ในต้นภัทรกัปนี้ มีพระเจ้ามหาสมมุติราชพระองค์หนึ่ง ได้เสวยราชสมบัติเป็นพระบรมกษัตริย์องค์แรกในโลก พระองค์มีพระราชโอรสทรงพระนามว่า พระเจ้าโรชราช แล้วมีพระราชโอรสสืบราชสมบัติติดต่อกันดังนี้คือ พระเจ้าวรโรชราช พระเจ้ากัลยาณบดี พระเจ้าอุโบสถราช พระเจ้าวรอุโบสถ และพระเจ้าวรอุโบสถนี้มีพระราชโอรสทรงพระนามว่า พระเจ้ามันทาตุราช พระเจ้ามันทาตุราชนั้น ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิราช บริบูรณ์ด้วยแก้ว7ประการ มีฤทธาภินิหารแผ่ไปในทวีปใหญ่ทั้งสี่ มีทวีปน้อย 2,000 เป็นบริวาร แต่ถึงอย่างนั้นพระองค์ก็ยังไม่พอพระราชประสงค์ วันหนึ่งพระองค์จึงทรงตบพระหัตถ์เบื้องซ้ายและเบื้องขวา เพื่อให้หาฝนแก้ว7ประการนั้นตกลงมา ในทันใดนั้นก็มีหาฝนแก้ว7ประการ ตกลงมาจากอากาศ ดารดาษไปทั่วพื้นปฐพี จึงตรัสถามหมู่อำมาตย์ว่า ในที่ใดจะมีความสำราญยิ่งไปกว่านี้ อำมาตย์จึงกราบทูลว่า สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชพระพุทธเจ้าข้า พระองค์จึงเสด็จขึ้นทรงจักรแก้ว พร้อมด้วยหมู่อำมาตย์ตามเสด็จขึ้นไปสู่ชั้นจาตุมหาราช เมื่อท้าวมหาราชทั้งสี่ได้ทราบ จึงพาหมู่เทพนิกรออกไปต้อนรับอย่างมโหฬาร เชิญให้ผ่านสมบัติชั้นจาตุมหาราชอยู่ตลอดกาลนาน ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่พอพระราชประสงค์อีก จึงตรัสถามท้าวมหาราชทั้งสี่ว่าที่มีความสำราญยิ่งกว่านี้ยังมีอีกหรือไม่ ท้าวมหาราชทั้งสี่จึงกราบทูลว่า ยังมีอยู่อีกคือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระองค์จึงทรงจักแก้วพร้อมด้วยราชบริพารบ่ายพระพักตร์สู่ดาวดึงส์เทวสถาน ท้าวมัคควานเทวราชผู้เป็นใหญ่ จึงพาเทพบุตรเทพธิดาทั้งหลาย เสด็จออกไปต้อนรับแห่แหนเข้าสู่ดาวดึงส์ส่วนขุนพลแก้วก็พาจักแก้วกับบริวารกลับสู่มนุษยโลก แล้วท้าวมัคควานเทวราชจึงแบ่งทิพยสมบัติในดาวดึงส์ถวายพระเจ้ามันทาตุราชกึ่งหนึ่ง จำเดิมแต่นั้นมา พระราชาทั้งสองพระองค์ คือพระเจ้ามันทาตุราช กับท้าวมัคควานเทวราช ได้เสวยทิพยสมบัติอยู่ในดาวดึงส์สืบต่อไป กำหนดนับได้3 โกฏ 60,000 ปีในมนุษย์ ท้าวมัคควานเทวราชนั้น จึงจุติจากดาวดึงส์แล้ว มีท้าวมัคควานองค์ใหม่อุบัติขึ้นแทน โดยอุบายนี้ล่วงไปได้36ชั่วพระอินทร์ ซึ่งเรียกท้าวมัคควานเทวราช ครั้นถึงพระอินทร์องค์ที่37 พระเจ้ามันทาตุราชจึงทรงพระดำริว่า ต้องการอะไรที่เราจะเสวยทิพยสมบัติเพียงกึ่งหนึ่งเท่านี้ เราจะปลงพระชนมชีพท้าวมัคควานเทวราชองค์ใหม่นี้เสีย จะเสวยทิพยสมบัติให้เป็นสุขแต่เราผู้เดียว ครั้นทรงพระดำริอย่างนี้แล้ว ก็ไม่สามารถจะปลงพระชนท้าวมัคควานเทวราชนั้นได้ จึงทรงเป็นทุกข์ในพระราชหฤทัย ทั้งชราภาพก็เบียดเบียนพระวรกาย จึงพลัดตกลงมาจากเทวโลก สู่พระราชอุทยานของพระองค์ ด้วยเหตุว่าธรรมดามนุษย์ย่อมไม่แตกกายทำลายขันธ์ในเทวโลก แต่เมื่อถึงพระราชอุทยานแล้วก็หาเป็นอันตรายไม่ ในอุทยานจึงนำความไปกราบทูลแก่ราชตระกูล ราชตระกูลก็พากันออกมาจัดที่บรรทมถวายในพระราชอุทยาน ในขณะนั้นอมาตย์ทั้งหลายจึงกราบทูลว่า บัดนี้จักให้ข้าพระบาททั้งหลายทำอย่างไร พระบาทเท้าเธอตรัสตอบว่า ท่านทั้งหลายจงประกาศให้มหาชนรู้ทั่วกัน ว่าเราได้เสวยสมบัติจักรพรรดิราชและทิพยสมบัติ ในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราช และชั้นดาวดึงส์อยู่ตลอดกาลนาน ก็ยังไม่เพียงพอแก่ความปรารถนาในกามารมณ์ จึงพลัดตกลงมาจากเทวสถาน มาอยู่ในพระราชอุทยานนี้ บัดนี้ได้เสด็จสวรรคตแล้ว ครั้นตรัสดังนี้แล้วก็เสด็จไปตามยถากรรมของพระองค์ กำหนดนับพระชนมายุของพระองค์ได้1อสงไขย ครั้นสมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ทรงนำมาซึ่งอดีตเทศนาอย่างนี้แล้ว จึงตรัสว่า ยาวตาจันทิมะสุริยา ปริหรันติ สัมมาสัมพุทธสาวโก แปลว่า พระจันทร์และพระอาทิตย์ทั้งหลาย ย่อมหมุนเวียน รอบเขาสิเนรุราช เปล่งรัศมีโอภาสไปในทิศทั้งหลาย มีประมาณเท่าใด คนและสัตว์ทั้งสิ้นที่อาศัยอยู่ในแผ่นดิน มีประมาณเท่านั้น ล้วนแต่เป็นทาสของพระเจ้ามันทาตุราชสิ้น แต่ถึงอย่างนั้นพระเจ้ามันทาตุราชก็ยังไม่พอพระราชประสงค์ ด้วยหาฝนแก้ว7ประการที่ทรงบันดาลให้ตกลงมา เพื่อสงเคราะห์ทาสทั้งหลายของพระองค์ บัณฑิตรู้แล้วว่า กามารมณ์ทั้งหลายเป็นของมีสุขน้อยมีทุกข์มาก จึงไม่ยินดีในกามารมณ์อันเป็นทิพย์ สาวกแห่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ย่อมยินดีแต่ในธรรมเครื่องสิ้นตัณหาเท่านั้น ครั้นสมเด็จพระภควันบรมศาสดา โปรดประทานพระธรรมเทศนาอย่างนี้แล้ว จึงทรงแสดงอริยสัจสืบต่อไป ภิกษุผู้มีความกระสันอยากสึกนั้น ก็ได้สำเร็จพระโสดาปัตติผล ส่วนภิกษุทั้งหลายที่มาด้วยกัน ก็ได้บรรลุมรรคผลตามวาสนาบารมีของตนของตน แล้วสมเด็จพระทศพล จึงทรงประชุมชาดกว่า พระเจ้ามันทาตุราชบรมจักรพรรดิในครั้งนั้น คือเราตถาคตในบัดนี้แล ขอยุติเรื่องราวไว้เพียงแค่นี้ จึงขอเข้าสู่ปัญหาของพระยามิลินต่อไป วันนี้ดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะคะ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านมีความสุขกายสุขใจ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ